สวีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Back Doodpeep Channel นะครับ เสียงรถเนี่ยมันจะดังไป <coughs> เกม Scooby-Doo นะครับสำหรับตอนที่แล้วนี่เรา ห่างหายกันยาวมากครับ เราก็ขาดแต่ลงลายเพลงลงแต่อย่างอื่นนะครับเลยทำให้ Scooby-Doo นี่ มันเขาเรียกว่า มันค้างในเครื่องครับอยากจะลบทิ้งนะก็อดใจไม่ไหวที่จะมา cast ก่อนนะครับ อ่าเป็น part ที่สองแล้วนะครับ part แรกนี่เราเล่นกันสนุกสนุกนะฮะ อ่ะครับ ไม่ได้เล่นกันนานครับพอสมควร อ่าอย่าตกใจนะครับไอ้ปุ่มเสียงแดงนี่นะผมจะเนี่ย ผมจะเอาไว้ข้างบนนะครับเพื่อไม่ให้ขวางหูขวางตาท่านผู้ชมนะครับ อ่าสำหรับโปรแกรมที่ผมถ่ายนี่ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ อ่า นี่ครับ เล่นถึงด่านไหนแล้วเนี่ย ด่านแรกเล่นแล้วใช่ไหม มา มามี่ขี้ขาดนะครับอันนี้เราเล่นไปแล้ว ด่านที่สองสำหรับ วันนี้นะครับจริงๆอะผมเล่นจะเขาเรียกว่าจะจบแล้วเนี่ยเล่นด่านสองจบแล้วด่านสามจบแล้ว ด่านสี่สุดท้ายเนี่ยอ่ะ เอาเป็นเวลาเวลาดีกว่านะเดี๋ยวความจำเต็มนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ เนี่ยเราจะได้จบทุกทีครับแหม อดใจไม่ไหวละ เนี่ยพอถ้าเราเล่นด่านนี้จบเราก็มาอันนี้ แล้วก็จบพอดีนะครับอ่ะ อืม อันที่แล้วเราเลือกเป็นเช็คกี้นะครับกับสกูบี้ดู อันนี้ก็เป็นเดฟฟินี่กันดีกว่านะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูสกูบี้ดูมา เป็นเวลานานมากนะครับตั้งแต่ผม อยู่ป หก แล้วมั้งครับผม ตอนนี้ครับจะขึ้นม สาม แล้วนะครับอ่ะบอกเรื่องราวส่วนตัวไปแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็โดดมาอ่ะปกติมันจะมีเหรียญให้เก็บนะครับ โอเคครับเราก็เล่นเป็นพิธี อ่าเราเดินไปปึ๊บเจอแล้วก็เก็บเรียบร้อยครับ นะฮะ เหลือแต่ไอ้ตรงเนี้ยแหละครับ ปึ๊บป่าแม่ป่าป่า เป็นอาวุธนะจริงมันมีของให้เก็บตรงนี้โอเค พอละกระโดดเนาะ กระโดดสิครับพี่ อ้าวกระโดดเลยยูฮู เสียงมันเบาไปปะโอเค ลดลดอีกนิดนึงนะเผื่อไม่ได้เสียง โอเคครับเรากระโดดมา โดดขึ้นอย่างนี้กระโดดไม่ได้นะครับอ่ะ เราต้องกระโดดทีละขั้นครับ ไม่ใช่ใครเกิดมาก็ หนึ่งบวกสองเลยครับเราต้องหนึ่งบวกหนึ่งก่อนนะครับ ทำทีละขั้นตอนนะครับ นี่ครับเรากระโดดมา ปึ๊บเรียบร้อยครับเรากดต่อต่อต่อปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับเรากระโดดปึ๊บ นี่ครับมันจะตัน ไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้แต่ ตั้งแต่วันที่แคสภาคแรกนะเราก็ อ่าไม่มีอะไรให้ขึ้นมา ขึ้นมาทำมะเขืออ๋อแล้วให้เราลงเนี่ยเหรอเนี่ยครับเราก็จะตายอย่างน่ารักครับแล้วก็จะวิ่งหนีกลับบ้านครับ <laughs> โอเคครับอย่าไปกังวลใจครับลงมาแค่นี้อย่าไปกลัวมันกระโดดเลยอ้าว กระโดดไม่ได้ พระเจ้าโว้ย ขออภัยด้วยครับเสียงพัดลมนะฮะ อาจจะมีเสียงพัดลมตีเข้ามา อย่างเงี้ยนะครับต้องขออภัย ทุกท่านก่อนเลยนะครับอ่ะ กระโดดดิอ่าโอเค มันชอบค้างฮะอ้าวมาแล้วครับ ระวังระวังให้ดีฮะ ลงไปมีอะไรปะ ตายปะไม่ตายเหรอลืมแล้วเนี่ยผมลืมเล่นมานานละ อ๋อเมื่อกี้ไง เนี่ย ต้องตีครับเราต้องใช้ของตี ตีแม่งตีแม่งตีแม่ง บายขึ้น เราก็เดินขึ้นมาอยู่ชั้นบนแล้วนะครับ ปึ๊บอ่ะ กระโดดปึ๊บอ้าวเรียบร้อยครับ เราจะล่วงไม่ได้ เอ้า แหม่ความกลัวเรา ล้นเลยครับ ความกล้าหาญดิไม่ใช่ความกลัว ความกลัวเราเพิ่มมาไง ความกลัวเพิ่มมาแล้ว ความกล้าหาญเราลดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย โอเคฮะ แม่ คนที่เคยเล่นแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอามาให้พวกเราได้ดูกันบ้างครับ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมแหละครับอ้าว กลับมาทำไมที่เดิมฮะลูกพี่ เอ้า โอเคครับกลับมาที่เดิม แล้วก็ เราก็ไปไม่ได้ครับ เก๋ไม่เป็นไร ลืมจริงๆเนี่ยไปอะไรยังไงมั่ง อ้าวผีอ๋อ เฮ้ยผีผีผี ผีหำน้อย เออตีกระจุยกระจายเป็นไงอ่ะไม้เหรอเก็บไม่ได้ครับ เราต้องการเหมือนกล้องนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้กล้องมันอยู่ไหน อ้าวเรามาแล้ว เราก็ลงเอ้า ตายสามครั้งแล้วนะเนี่ย เครียดเลยเป็นไงอ่ะ เอ้าโอ้โห มาสักไกลละ ไม่เป็นไร ผมพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนโอ้โห ตกมาอยู่นี่เลยครับพี่น้อง โอเคครับเราขึ้น ผมจะเล่นให้เป็นแบบเอ้า จะลงมาทำมะเขือ ขึ้นไปซิ มาแน่ ไป อืมมา จะกลัวอะไรผีเผลอแค่เนี้ยวู้ กลัวเดี๋ยวก็ตายนะกลัวอะไรมากมายไป ลงไปบักหำ แบ็คแฮมหรือบักหำ เอาแล้วจะมาทำไมตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวเราพากดีๆก่อนนะ ว่าไงสกูบี้ดู วันนี้ชิกกี้ไม่มากับนายเลยเหรอ ไม่เรากลัว เราต่อของนี้ก่อนโอ้ยผีมาตีแล้วโอ้ยตีตีตีเจ็บเลยนะ ว้ายไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไรหรอกโอ้เดี๋ยวฟีนี่ แล้วลงมาทำไมของตรงนี้วะ ผีอะผีสัตว์สู้อะผีสัตว์ชั่ว ไป ความกลัวเริ่ม ลดไปแล้วมาแล้วเต็มแล้วมาเอ้า เนี่ย เคเอ้ย เสียเวลาอีกสายเรารีบๆคงนานอะวะเนี่ยกว่าจะได้ จบเกม เสียเวลามากเลย ไอ้บ้าเอ้ย เอามามาตรงนี้วะ ลงมาอีกแล้วโอ้ยบ้า กุญแจนะ คือกุญแจสำคัญนะครับ อันนี้คือแมปนะฮะเราใกล้มาถึงมาแล้ว น่ากลัวมากนะครับเป็นผีที่อันตรายนะฮะ มา ใกล้จะถึงมาแล้วเราจะต้องไปฆ่ามันให้ได้ ต้องฆ่ามันให้ได้นะก็ไปดู โอเคเลยอ้าวพระเจ้าช่วย ขออภัยนะถ้าเสียงดัง <laughs> มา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 เอามาใหม่ก็ไปดูใหม่ น่าเสียดาย อยากจะรู้ว่าข้างบนมีอะไรไม่ได้เล่นนานแล้ว มันเป็นเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยตั้งแต่อ่ะ แค่นี้นะ อัลเลอร์วักบัส โอ้โห เสียเวลามาก เสียเวลาจริงๆอุ้ยมาดิมาดิผีผีเหรอผีก็ผีสิ น่าจะเป็นด่านโครงกระดูกนะ ด่านนี้ ผมน่าจะตั้งชื่อได้พิเรนจริงนะครับปึ้ง ปึ้งอ้าวล่ะครับ อ่ะมาแล้ว ว่าทำไมผีเผลอ ไอ้ตีให้ตาย เราต้องเก็บ เดี๋ยวเพิ่งกลัว อ๋อด่านผีนี้ ผีพิเรนไม่เป็นไร เราความกลัวเราอยู่ไหนอะ ความกลัวจะต้องไม่มีเซ่สกูบี้ดูมา มาเต็มแล้ว จะตั้งผีอันนี้ว่า ผีหน้าโง่นะครับเราจะดูฮะ ตึงเป็นไงเจ้าหน้าโง่โอ้ยช่วยฉันด้วยต้องหลอกให้มันงงครับขอโทษนะเราเราลืมเราลืม เราอย่าไปโดนแสงนี้เด็ดขาดนะครับแล้วมันก็จะยิงธนูปรุปปิปิมานะครับเราก็ต้องหลบให้ได้นะฮะก็จะยิงมาอย่างนี้ครับ ก็จะยิงมาที่โอ้ยมา มาดิ เออ โอ้โหไม่ได้ครับแม่เราจะต้องหลอกมันให้ครบสามครั้งครับโอ้โหมาอย่างดินี่หลอกผีจะเรียกผีหน้าโง่โอ้โห พลาดจะพลาด โอ้โห แม่เอามามันจริงจริงไม่ไม่กลัวไม่ต้องกลัว ครั้งที่แล้วเช็คกี้ยังทำได้ <laughs> แกต้องออกไปเจ้าหมาหน้าโง่ อย่างนั้นเหรอ แกไม่มีทาง จับฉันได้หรอกเจ้าผีหน้าโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า ผีแกโง่เหลือเกิน มาสิมายิง ยิงใส่ฉันมาเป็นยังไงเล่า เป็นยังไง เป็นยังไง เจ้าผีหน้าโง่ ฮะเออเจ้าผีหน้าโง่ เป็นยังไงเล่าเจ้าผีหน้าโง่เอ้ย ผีข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยเจ็บโอ้โหเดี๋ยวเกือบโดนอีก อุ้ย มาสิมา ฉันเหลืออีกตั้งสองชีวิตนะ ฉันไม่กลัวนายทำไมเล่า อุ้ยวันนี้เล่นแรงเว้ย มา อุ้ยเหลือหนึ่ง หนีสิโอ้โหเกือบตายเราจะต้องรอดให้ได้ เขาเรียกว่าผีหน้าโง่ ด่านนี้เรียกผีต้นไม้หน้าโง่โอ้โห ตายห้าครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม แม่ขออภัยนะความโง่ ความโง่จริงๆเราโง่มาอีกทีสิ โมโหแล้ว แกต้องออกไปฉันเจอแกสามรอบเลยนะ ผู้หญิงบ้าเอ้ย ทำไมเจ้าชิกกี้ฉันจับมันยากขนาดนี้ทำไมเธอฉันจับง่ายขนาดนี้ อืมแกแค่หลอกเล่นนะค่ะ หลอกเล่นงั้นเหรอ แกจะโดนข้ายิงแน่ โดนยิงมาสิ ก็ยิงมา ก็ยิงมาแล้วอุ้ยเจ็บขอโทษทีแม่ เออเจ้าผีหน้าโง่ เจ้าผีหน้าโง่เอ้ย เป็นยังไงเจ้าผีหน้าโง่ เป็นยังไงเจ้าผีหน้าโง่ เป็นยังไง ฮ่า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  อุ้ยเอ้ยเกือบ มาสิ ยิงมา ยิงมายังไงเรามา โง่ละสิโง่ เอ้ย ไม่เป็นไรอีกสองชีวิต เจ้าผีหน้าโง่เอ้ย เก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมแหม ตอนนี้ผมเป็นชิกกี้โอ้โหจับง่ายแล้วกันบอกตอนเป็นชิกกี้ มา ยิงฉันมา จะสู้สุดชีวิต มา หูจบครับจบ จบเกมครับเราจับมันได้ แกทำฉัน ไม่ <laughs> เขาเรียกว่าเจ้าผีหน้าโง่นะครับ <laughs> ผีต้นไม้หน้าโง่ดีกว่าเนาะ มันจะเข้าอ่ะผีต้นไม้หน้าโง่ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับนานมากนะครับ เป็นด่านที่ part สองนะครับถ้าอยากติดตาม part ต่อไปสามารถติดตามได้ ในวันพรุ่งนี้ครับเวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มอีกโอ้ ในวันพรุ่งนี้ละมั้งครับนะฮะเราก็น่าจะลงนะฮะถ้าลงวันอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ครอบครัว Doodpeep ด้วยนะครับถ้าถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะครับเราจะมีแจกเสื้อหนึ่งตัวนะครับ สำหรับช่องนะครับนี่ครับสัญลักษณ์รูปอยู่ตรง มุมขวามือข้างบนสุดนะครับ อย่าลืมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจหน้ากด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับครอบครัวของเราเองนะฮะร่วมเป็นครอบครัวของเราได้นะครับ หนึ่งพัน sub เท่านั้นครับแจกเสื้อเลยครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนครับ ลาท่านผู้ชมก่อนนะครับอ่ะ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 บ๊ายบายครับ